สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับการขายรหัสนะครับ วันนี้เป็นยศสองเพชรสามจุดนะครับผมมาดูปืนดีกว่าครับผม เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ อี เอ็กซ์ ที ถาวรนะครับ เอฟ สองพัน นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ วัน เอส นะครับผม แล้วก็ อาร์ เอ สาม จี อาร์ เอส นะครับผม สี่วัน นะครับ แล้วก็ อาร์ Breed เจ็ดวันนะครับ อาร์ เอ สาม Skeleton สี่วันนะครับ อาร์ Mummy ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม พี เก้าสิบ ถาวรนะครับ Super V Skeleton นะครับ เจ็ดวันนะครับผม เชมแท็ก เอ เชแท็ก เอ็ม สองร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด ดับเบิลยู จี อาร์ เอส สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ แปดเจ็ด เนี่ย เป็น เป็นลูกซองไม้นะครับผม ถาวร เลมิงตันถาวร แล้วก็ ยู สองสอง Neos ถาวรนะครับ แล้วมีหน้ากาก พี วี ไอ ซี สองพันสิบสาม ใช้อยู่นะครับผม แปด วันนะครับผม ไอเทมนะครับผมก็ตอนนี้ของเขาก็กำลังครบอยู่พอดีนะครับผม ใครซื้อ ใครรีบซื้อก็ได้ของครบนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม โอเคก็ตามนี้นะครับ ดูฉายาบ้างนะครับผม ฉายานะครับก็ประมาณนี้นะครับผม สิทธิ์ซื้อพวกนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มี point แค่ แปดพัน นะครับ แค่หกร้อย แค่หกสิบ นะครับผม โอเค ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมจบนะครับผม สวัสดี สวัสดีครับ